สวัสดีครับ กลับพบกันอีกครั้ง สำหรับวันนี้ เซิร์ฟเวอร์โอ้ยแสงศักดิ์สิทธิ์ยี่สิบเจ็ดนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววันที่สี่ วันที่สี่นะครับ พรุ่งนี้ก็จะได้ ซอลตันมาใช้นะ ก็ ถ้าพูดถึงว่า เอามาแทนตัวนี้ได้เลยนะ เอามาแทนเซนทอร์ได้เลยนะ วันนี้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะครับ วันนี้จะไต่ได้ อีกกี่ด่าน แล้วก็หอคอยอีกกี่ชั้น ก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้อง ไปเล่นในด่านลึกลับอ่ะผมอยากทำด่านลึกลับให้มันเป็นแบบว่า ไกลกว่านี้หน่อย เผื่อจะได้สักหนึ่งหน้านะหนึ่งหน้ากระดานน่าจะไปแมปที่สามได้ไม่แน่ใจ อ่ามันไม่ขึ้นในนี้ให้นะ ปกติเมื่อวานที่เวลาเราไม่ผ่านด่านแล้วมันจะให้ดูโฆษณาพอให้ดูโฆษณาเสร็จปั๊บโอ้ได้ sniper มานะ คุณลุง sniper พออันนี้ผมทำไปแล้วนะก็เดี๋ยว เข้ามาทำก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมัน จะไม่ทันท่วงทีเวลานะ ด่านยกทัพไปตรงนี้ก็ยังได้แค่สิบสี่ชั่วโมงนะ เอ้ยไม่ใช่อย่างเวลาบอทนะมันก็ได้แค่สิบสี่ชั่วโมงอยู่นะยังถือว่ายังน้อยอยู่นะ ล้นนะล้น ลืมมาเข้ามาเก็บนะ ยังไม่อัปเดตว่าจะได้มากขึ้นเท่าไหร่อันนี้กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเก็บให้มันได้ หมื่นสองพัน เพื่อจะเอาเคโบไหมเพราะว่าเคโบมันเป็นอะไรที่ต้องเอาอะ หรือว่าจะมากดอันเนี้ยวันละหกร้อยเนี่ย อ่านี่ได้แล้วนะ เสือขาว นี่ได้ชุดนะ ชุดเอามาใส่ให้ ใครอยู่แถวหน้าลืมเลย อืม นั่นมันให้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ อืม อัพขั้นตัวละครนะ มาตัวนี้เพราะว่ามันเป็นอันตินะ มันจะได้อันติแรงขึ้นนะ ส่วนตัวอันเนี้ย มันจะไปเพิ่ม skill แรกอ่ะ อ๋อ เลเวลสูงสุด คือขั้นสีม่วงอัพได้เลเวลสูงสุดแค่แปดสิบ แต่ถ้าเป็นม่วงบวกแล้วถึงจะอัพเพิ่มขึ้นได้นะ เออ มันก็ ผมก็ลืมเรื่องนี้ไปเหมือนกันนะ บางทีเวลาเรา ขั้นขอบม่วง เราจะอัพได้แค่เวลแปดสิบ แต่ถ้าเกิดว่า ม่วงบวกมันถึงจะอัพขึ้นไปอีกได้เท่าไหร่ เลเวลร้อย อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อันดับแรกเลย มารับเพชรก่อนนะ คนที่เป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ ทำกิจกรรมเอาไว้นะ ไม่ว่าจะเป็นพลังลบสูงสุด ตัวละครแต่ละดา แต่ละ ค่ายสูงสุด หอฝึกบทสูงสุด ยกทัพสูงสุด อะไรพวกนี้ แต่ละวันมันก็ จะเป็นการทำได้ของแต่ละ คนนะ ใครจะไปได้ไกลสุดก่อนอะไรยังไง อืม วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายนะ สำหรับการรีแพทเนี่ย แมปนี้นะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้พอดีนะ อ่า หิน อี เอ็กซ์ พี มีประโยชน์ทั้งเอามาอัพ อี เอ็กซ์ พี ได้ แล้วก็ถ้ามันล้นมากก็แปลงเป็นเงินได้นะ สำหรับช่วงแรกนี่เราต้องใช้เงินมหา เออ ใช้ทองไม่ใช่เงิน มันเป็นทองนะ เราใช้ทองมหาศาลมากนะ เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราจะต้องใช้ทองเนี่ยในการซื้อใบไม้ อ่า พอไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะใช้ต้องใช้ซื้อใบไม้เงิน ใช้ซื้อ ใช้ซื้อชิ้นส่วนเศษอุปกรณ์ ใช้ซื้อ อ่า อะไรอะ ไอชิ้นส่วนจิ๊กซอว์นะ ใช้ทองเยอะมากนะช่วงแรกผมบอกเลย ก็ถ้าเกิดว่าหิน อี เอ็กซ์ พี เรามันล้นแล้วเนี่ย เราแปลง จากหิน อี เอ็กซ์ พี เป็น ทองได้เลยนะ อย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อวานอะ ขายทิ้งอะ ตอนแรกที่ยังไม่มีอสูรมายามา มันก็ยังจะเป็นตัวโกเลม หิน ให้เราใช้อยู่นะ ยังเป็นแบบ ตัวนี้อยู่ แต่พอเวลาเรา มีอสูรมายามาได้ บางคนอาจจะเปลี่ยนเป็น อืม เสือดาว นู่นนี่นั่นได้ ถ้าเกิดว่ากิจกรรม สุ่มอสูรมายามาเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าวัดกันตรงนี้เลยว่าใครจะ จะอยู่ใครจะไปนะ เพราะว่าอสูรมายาเนี่ย ถ้าคนลง แบบ ลงไปหนักเนี่ย พลังบอกได้เลยว่า ขึ้นสูงแบบมหาศาลแน่นอน เพราะว่า อสูรมายาเนี่ยช่วงแรกเนี่ยมันเปิดมาหลายๆตัวแล้วเนี่ย มันทำให้ได้พลังเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับ status ด้วย นะ มันก็เลยทำให้ทีมอ่ะมันแกร่งขึ้นด้วยนะ ทีเนี้ยมันก็อยู่คือขึ้นกับการจัดทีมด้วยแล้วนะ ทีเนี้ย มันจะควบคู่กันไปด้วยนะ เดี๋ยวพอถึงวันนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงว่ามัน ทำไมมันถึงอสูรมายาถึงมีผลกับการจัดทีมนะ มันจะมี status ของมันอยู่อ่ะ เดี๋ยวรอ ของเซิร์ฟเวอร์ใหม่มาแล้วเดี๋ยวจะอธิบายเรื่องนี้ให้แบบ อีกรอบหนึ่งแล้วกันว่ายังไงนะ สำหรับในการเริ่มต้นเกมใหม่นะ เวลาเรา เหลืออีกหกชั่วโมง เจ็ดชั่วโมงนะ อ่า เวลาที่เราจะแบบว่าเรียกว่าอะไร อัพ อ๋อ วันนี้เป็นครบทุกอันเนาะ อัพอสูรมายาปุ๊บ แล้วเลือกใช้ทีมแบบไหนมันถึงจะ ลงตัวแมทกันอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือ รูปปั้น นะ รูปปั้น รูปปั้นนี่บอกได้เลยว่า เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเลยนะ สำหรับสายเติมนะ ที่ ต้องเปย์กันนะ ถ้าไม่เปย์เนี่ยบอกได้เลยนะว่า พลังก็จะอืดนะแล้วก็เราจะโดนสายเปย์ทิ้ง ขาดแบบพลังแบบขาด สูงลอยริ้วเลยแล้วเราเดี๋ยวรอดูนะว่าถ้าเซิร์ฟเวอร์ไหนที่เปิดมาใหม่ๆแล้วเจอพวกสายเปย์หนักๆเติมหนักๆเนี่ย ถ้าเขาอัด พลังมันจะขาดจากเรามากน้อยแค่ไหนนะเรามาเปรียบเปรียบเทียบกับตัว ไอ ดี ผมเนี่ย เพราะว่าผมก็ว่าผมก็เล่นแบบแนวทางที่มันแบบว่าค่อนข้างที่จะ สมดุลอยู่นะก็คือการอัพเวลตัวละครการทำ พลังให้มันขึ้นได้ไวที่สุดเพื่อในการจะไต่ โดยที่เป็นสายฟรีนะสายดองของสาย อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเพชรไปสุ่ม เอาตัวบัตรคานิวอลไปสุ่มเนี่ย จะดึงพลังได้มากกว่านี้แน่นอนนะครับก็อย่างที่ผมทำคลิปเซิร์ฟเวอร์ยี่สิบแปดไปนะเห็นไหมวันเดียวไปไกลเลย นะครับมันจะต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะ อ้าวสามหกอ๋อน่าจะอีก น่าจะอาทิตย์หน้าสามหก ถ้าวันนี้เวลสามหกก็น่าจะเป็นขั้นสองไปแล้วนะ แต่มันเพิ่งเวลสามไม่เป็นไรหรอกเราไม่ต้องไปซีเรียสมาก เดี๋ยวพอเวลากิจกรรมใหม่ๆอะไรขึ้นมาเนี่ยแพ็ค การเติมแพ็ค ให้เราเสียตังค์เนี่ยมันจะค่อยๆทยอยมาให้เราเห็น ว่าเราจะมีอะไรให้เติมบ้าง ผมเพิ่งไปดูมานะว่าเออแพ็ครายเดือนมัน จ่ายเท่าไหร่ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราออกนี่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไป พูดถึงเรื่องตรงนี้กัน วันนี้คลิปน่าจะ เล่นสนุกหน่อยนะ เพราะว่าเลเวลมัน ไปเยอะกว่าเมื่อวาน อ่าเห็นไหมครับ ม่วงบวกจะสูงสุดที่ ม่วงบวกจะสูงสุดที่เวลหนึ่งร้อยนะตามที่คิดไว้ อ๋ออัพเนาะไม่ได้ เปลี่ยน อ๋อได้แล้วนะ ต่อถ้าเกิดว่าอัพอันนี้จะเป็นอันติ จะทำให้ ตัวนี้มันอันติอะไรเนี่ยส่งเสือดาวโจมตีหนึ่งครั้งสร้าง damage ใส่ศัตรูมีโอกาส ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทำให้เลือดไหลสอง turn แรงขึ้น แรงขึ้นสี่เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แองเจเลียดีกว่า ได้ของได้คุณลุงสไนมานะ ถามว่าทำไมต้องใส่นี่นะครับเราจะต้องมาเล่นอันนี้เนาะ เพราะว่าตรงแมปล่าขุนทรัพย์เนี่ยตัวละครเรายิ่งเยอะยิ่งเป็นผลดีนะนอกจากจะตัวละครเรา ขั้นสูงเวลสูงแล้วเนี่ยเราจะต้องมาแบบ เยอะด้วยยิ่งได้เปรียบ เดี๋ยวมันจะต้องมีด่านในนี้อีกนะที่เป็นด่านที่เอาไว้เล่นตะลุยด่านสำหรับ เอาอสูรมายา ได้เท่าไหร่เอ่ยอ๋อ แพทสามไหม ต้องไปถึงด่านเจ็ดทับห้าสิบนะอืม จะได้ไหมก็ไม่รู้นะ โอเคเนี่ยอันเนี้ย นะครับ เราจะทำได้ก็ต่อเมื่อ จะมีระยะเวลาบอกนะก็จะต้องมานั่งเล่นทีมเรายิ่งแข็งแกร่งเราก็ยิ่งมีโอกาสที่จะได้ของรางวัลสูงนะครับ โอ้โห สี่ตัว อ่ะ อยากลองวัดดูจังเลย อื้อหือ เกือบ เนี่ยเขามีแค่สี่ตัวนะ สู้อะทีมที่มันพลังสูสีมันก็ได้แต้มเยอะแต่ก็เสี่ยงแพ้นะ นอกจากแพ้แล้วเนี่ยเราจะไม่ได้แต้มเราเสียแต้มเนี่ยมันระดับมันจะยิ่งตกลงไปเยอะเลยนะ เพราะฉะนั้นเราเล่นเอาชนะดีกว่านะ เราจะได้ไม่ต้องเสียแต้มเราได้แต้มบวกมันดีกว่ายังไงมันดีกว่าอยู่แล้วนะ ถึงจะได้แต้มน้อยแต่เน้นแต้มบวก ถ้าแพ้ไปเนี่ยนอกจากจะไม่ได้บวกโดนลบเนี่ยมันเท่ากับหายไปสองเสียหายไปสองทางมันก็อาจอันดับอาจจะตกไปฮวบเลยนะ จริงๆอันดับ มันมีผลต่อเพชรแต่มันไม่มากแต่ถ้าอยู่ในระดับต้นๆนะถือว่าสูงอยู่นะในในช่วงแรกๆอ่ะ แต่เราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดเนี่ย รางวัลซีมันมีรางวัลซีซั่นด้วยเนี่ยเรื่องของเรื่องนะครับเนี่ย เนี่ยมันจะมีบอกอยู่แต่ว่า ถ้าตัว ธาตุมืดที่เป็นเสือดาวเฉาะทีเดียวตัดล่วงเลยเนี่ย ผมว่าถ้าเวลาไปเล่นด่านยกทัพเนี่ย สนุกเลย เหมือน แอสซัสซินตัวนั้นคีอะคีที่เดียวหายอย่างเงี้ย ตอนนี้ต้องหวังพึ่งตัวสายฟ้าอย่างเดียวอะเพราะว่าอันตีแรงนะ เนี่ยตีทีแรงๆเนี่ยแถวหลังโดนด้วยเงี้ย ได้เปรียบนะ อืมอันตีมิดนะอืม เนี่ยอืม ตอนแรกเราชนะได้นะ เบนมีแบตเดอร์ด้วย ตีใหม่ ตอนแรกชนะได้เอาสายฟ้าดันอันตีมิดนะโอ้ไม่น่าเชื่อนะ จริงๆมันไม่น่าพลาดนะเพราะเราเคยชนะมาแล้วไง อืม พอละ ว่าจะไม่ เสร็จ มันจะได้ยี่สิบไหมอ่ะพรุ่งนี้อีกห้า เป็นสิบหกขาดสี่ แต่เรามีสามป่ะ อืมเรามีสามเมื่อกี้ไม่ลืมดูเลยอ่ะ ลืมดูเลยไม่น่าใช้เลย อ่าพูดถึงแพ็ค อันนี้ร้อยห้าสิบนะซื้อตัวเนี้ย เนี่ยอันนี้สองร้อยนะครับสำหรับแพ็คแรกเนี่ยห้าเหรียญเนี่ย อันที่สองเนี่ยสี่ร้อย ผมว่ามันก็คุ้มอยู่นะ สาม สามหมื่น ตีละสามหมื่นสี่กลมๆได้ใบทองด้วยเนี่ยทุกวันป่ะห้าวันละห้าวันละห้า อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็คุ้มนะพูดถึง เพชรกับหิน อ่าหินทะลวงนะ แต่พวกเนี้ยผมมองว่ามันราคามันสูง โอ้กดผิด